ในโลกที่เต็มไปด้วยความรักและความเกลียดชังบางครั้งเส้นทางของคนสองคนอาจถูกกำหนดไว้แล้วว่าโดยเหตุการณ์ในอดีตเรื่องราวนี้เล่าถึงการเดินทางที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความขัดแย้งภายในของสองตัวละครหลักพระเอกผู้ถูกอดีตบีบบังคับให้ต้องการแก้แค้นและนางเอกผู้บริสุทธิ์และไร้เดียงสาที่ถูกดึงเข้าสู่เหตุการณ์นี้โดยไม่รู้ตัว ในอดีตพระเอกชื่อวินัยต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อครอบครัวของงอเขาถูกทำร้ายโดยครอบครับว่าของนางเอกชื่อแพรวินัยสูญเสียพ่อแม่และน้องสาวที่เขารักทำให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความแค้นและความทุกข์ทรมานเขาสาบานว่าจะทำลายครอบครัวของแพรให้สิ้นซากเพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวของเขา วินัยเริ่มวางแผนเพื่อเข้าหาแพรด้วยความตั้งใจที่จะแก้แค้นเขาเปลี่ยนตัวเอง ให้เป็นคนที่สามารถเข้าถึงเธอได้เขาเริ่มศึกษา และเรียนรู้เกี่ยวกับแพรในทุกๆด้านเพื่อให้เธอไว้ใจและเชื่อมั่นในตัวเขา แพรเป็นคนที่ไร้เดียงสาและซื่อตรงเธอมองโลกในแง่ดีและเชื่อในความรักเมื่อวินัยเริ่มเข้าหาเธอเธอไม่เคยสงสัยในความตั้งใจของเขาความใจดีและการดูแล เอาใจใส่ของวินัยทำให้แพรเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อเขาและเชื่อว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะนำไปสู่ความรักที่แท้จริง วินัยก็เริ่มมีความรู้สึกที่ขัดแย้งในใจเขาเริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อแพรเช่นกันแต่ความแค้นในใจยังคงบังคับให้เขาต้องเดินหน้าตามแผนที่วางไว้ความรักและความแค้นของเขาสับสน และทำให้เขารู้สึกทุกข์ทรมาน ในคืนหนึ่งวินัยตัดสินใจที่จะลงมือฆ่าครอบครัวของแพรเขาแอบเข้าไปในบ้านของเธอและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอรักเมื่อแพรรู้สึกตัวและเห็นภาพครอบครัวของเธอถูกทำร้ายเธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงเธอรู้สึกถึงความจริงที่น่าเจ็บปวดว่าวินัยที่เธอเชื่อใจและรักนั้นคือคนที่ทำลายครอบครัวของเธอ หลังจากเหตุการณ์นี้แพรตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนไร้เดียงสาไปเป็นคนที่มุ่งมั่นในการแก้แค้นเธอเริ่มฝึกฝน ทั้งทางกายและทางใจเพื่อให้เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวินัยอีกครั้งความแค้นและความเจ็บปวดของเธอกลายเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เธอกล้าหาญและแข็งแกร่งขึ้น ในขณะเดียวกันวินัยก็ต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในใจเขาเริ่มรู้สึกผิด และรู้สึกถึงความรักที่แท้จริงที่เขามีต่อแพรความขัดแย้งนี้ทำให้เขารู้สึกทุกข์ทรมานและสงสัยในตัวเองว่าเขาควรจะทำอย่างไรต่อไป ในที่สุดแพรและวินัยก็ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้งแพรมีโอกาสที่จะทำให้แผนการแก้แค้นของเธอสำเร็จ แต่เมื่อเธอได้เห็นความรู้สึกผิดและความรักที่แท้จริงในสายตาของวินัยเธอก็เริ่มสงสัย ในความตั้งใจของตัวเองว่าเธอควรจะแก้แค้นหรือให้อภัยเขา วินัยพยายามขอโทษและแสดงถึงความสำนึกผิดของเขาเขายอมรับในสิ่งที่เขาทำและพร้อมที่จะรับผลของการกระทำของเขาแพรต้องตัดสินใจว่าจะเลือกทางไหนเธอจะเลือกที่จะให้อภัย และเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับวินัยหรือจะเลือกที่จะแก้แค้นและเดินหน้าต่อไปด้วยความแค้น แพรยืนอยู่หน้าวินัยความโกรธแค้นที่เธอเก็บกดไว้ในใจตลอดเวลานี้กำลังสั่นสะเทือนในทุกส่วนของร่างกายเธอวินัยยืนอยู่ตรงหน้าเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความทุกข์ทรมานเขาพร้อมที่จะรับผลของการกระทำของเขาไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยหรือการลงโทษที่เธอตัดสินใจจะมอบให้ แพรหายใจลึกความรู้สึกหลากหลายไหลผ่านในใจเธอเธอคิดถึงครอบครัวที่เธอสูญเสียความทรงจำ ที่เธอมีร่วมกับพวกเขาและความเจ็บปวดที่เธอได้รับจากการทรยศของวินัยแต่ในขณะเดียวกันเธอก็เห็นถึงความจริงใจในสายตาของเขาความรักที่เขามีต่อเธอและความสำนึกผิดที่แท้จริงที่ทำให้เขาเจ็บปวด ในช่วงเวลาที่เงียบงันแพรตัดสินใจที่จะเลือกทางที่เธอเชื่อว่าจะนำมาซึ่งความสงบใจเธอรู้ว่าการแก้แค้น จะไม่ทำให้เธอมีความสุขอย่างแท้จริง และการให้อภัยอาจจะเป็นทางเดียวที่ทำให้เธอสามารถเดินหน้าต่อไปได้ ฉันให้อภัยคุณแพรพูดด้วยเสียงที่มั่นคงและใจเย็น แต่ฉันไม่สามารถลืมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เราต้องเดินหน้าต่อไปในทางของเราเอง วินัยรู้สึกถึงความรู้สึกที่หลั่งไหลในใจของเขาความรักและความเคารพที่เขามีต่อแพรเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเขายอมรับในสิ่งที่เธอเลือกและสัญญากับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อทำความดีและแก้ไขความผิดพลาดในอดีต แพรและวินัยต่างแยกทางกัน แต่ในใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังและความตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยบทเรียนที่พวกเขาได้เรียนรู้จากเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการให้อภัย